ศึกรถยนต์ทางเรียบ Honda City Hatchback One Make Race Comeback สุดยิ่งใหญ่ ระเบิดความมันสนามแรกกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกรถยนต์ทางเรียบ ที่แฟนความเร็วรอคอย รายการ Honda City Hatchback One Make Race 2021 ซึ่ง GPI Motorsport จับมือบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ผนึกกำลังพันธมิตรจัดขึ้น โดยร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการ PT Magnetron Racing Series ใช้สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี เป็นสังเวียนดวลความเร็วประเดิมฤดูกาลท่ามกลางนักขับแถวหน้าเมืองไทยกว่า 20 คน ที่ตบเท้าร่วมชิงความเป็นหนึ่ง ภายใต้สุดยอด production car แห่งยุค อย่าง Honda City Hatchback RS โดยผลการแข่งขันนั้น ปรีดาตันเต็มทรัพย์ ดาวขับมือเก๋า สังกัด Painkiller Racing โชว์ผลงานระดับ master ขึ้นนำม้วนเดียวจบ ประเดิมแชมป์ Honda City Hatchback One Make Race จากการชิงชัยในนัดเปิดฤดูกาลด้านรัฐภาควิไลโรจน์นักขับป้ายแดง สังกัดอิเดมิเซ Racing Team Thailand สร้างเซอร์ไพรส์ตามขึ้นโพเดียมอันดับ 2 ส่วนผลการแข่งขันใน race ที่ 2 นั้น แชมป์ตกเป็นของอดิศักดิ์ตั้งพูนเจริญ ดาวขับสังกัด B Quick Racing Team ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น อันดับ 2 เป็นของแชมป์ใน race แรก อย่างปรีดาตันเต็มทรัพย์ศึก Honda City Hatchback One Make Race 2021 สนามถัดไป มีคิวดวลความเร็วระหว่างวันที่ 24-28 พฤศจิกายน ณ PT ประจวบสตรีทเซอร์กิต จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังเวียน street circuit แห่งใหม่ของเกมความเร็วเมืองไทย โดยยังคงร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการ PT Magnetron Racing Series เช่นเดิม